สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพ รุทธนะมีเรื่องเล่ารายงานตัวครับ เมื่อจะเล่าถึงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราก็จะได้ย้อน เวลานะครับไปในยุคในอดีตนะครับ ซึ่ง การศึกษาพระสมเด็จ ก็ถือว่าเป็นพระที่สร้างมา อายุ 150-160 ปีแล้วนะครับ ซึ่งการศึกษาในยุคปัจจุบัน คนที่รุ่นหลังนะครับ ก็เหมือนการศึกษาของ งานศิลปะ หรือพุทธศิลป์ ในอดีตนะครับ การศึกษาความเก่าความโบราณ ศึกษาวัตถุมงคล วัตถุโบราณที่มีความเก่าแก่ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ การศึกษาพระเครื่องเนี่ยจะชวนให้เราคิดถึงอภินิหาร นะครับ ศึกษาเรื่อง การป้องกันภัยอุปัตวะอันตราย และเรื่องราวของการปลุกเสกต่างๆนานา ในความเป็นจริงเรื่องราวของสมเด็จวัดระฆัง ได้รวมถึงศาสตร์ศิลป์ และความ เข้าใจด้วยกันอย่างครบถ้วนนะรอบด้านลึกซึ้งเลยทีเดียวในแง่มุมของศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ประวัติศาสตร์โบราณคดี นับได้ว่า พระสมเด็จวัดระฆัง นะครับสร้างขึ้นมานะครับเป็นของวัตถุที่ทรงคุณค่าและประเมินค่าหาค่าประมาณ นะครับ ถือว่าได้ยากนะครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งความเชื่อและ ในการใช้ชีวิตในยุคสมัยต่างๆนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ การนิยมผู้คนต่างๆที่เสาะแสวงหาก็แสวงหาเพื่อมาครอบครองนะครับด้วยเหตุ หลายประการนะครับ จะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ในอดีต นะครับว่ามีเกิดเรื่องราวต่างๆนะครับ เพราะว่า โดยชาวพุทธคนไทยนะครับ ก็จะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ หาที่พึ่งที่ระลึก นะครับ เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดนะครับ การที่ ประเทศเรามีพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมาถึง ปัจจุบันนะครับ ก็ด้วยการที่ มีผู้สืบทอด มีการสร้างวัตถุมงคลนะครับ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นะ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านก็ได้ นะครับได้สร้างพระเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่วนจำนวนการสร้างสมเด็จวัดระฆังนั้น ไม่ได้กล่าวไว้ว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าท่านสร้างเสร็จชุดหนึ่ง เมื่อ สร้างเสร็จท่านก็แจกผู้ศรัทธานะครับ ญาติโยมจนหมด ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังนั้นจะแตกต่างจาก สมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่มีการสร้างอย่างชัดเจนนะครับโดยจารึกไว้ว่าสร้างจำนวน 84,000 องค์ตามพระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์ครับ เพื่อนๆพี่ครับวันนี้นะครับเรามาดูพระอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็น พระที่มีความเก่าความโบราณนะครับซึ่งพระองค์นี้นะครับผมเพิ่ง ได้เช่าบูชามานะครับ เป็นพระที่มีความงามความสมบูรณ์สวยงาม ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณานำมาอวดมาอ้างนะครับ พระองค์นี้ถูกลงรักไว้นะครับรักที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ เป็นรัก ดำนะครับรักน่าจะเป็นรักไทยเนี่ยแหละครับรักสีดำๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เนี่ยนะครับ ลักษณะพุทธลักษณะที่งดงามนะครับ บางจุดบางตำแหน่งผมอาจจะไม่ได้อธิบายแต่ให้เพื่อนๆพี่ได้ดูได้พิจารณานะครับว่า พระองค์นี้มีความงาม เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินั่งคูบัลลังก์บนฐาน3ชั้นนะครับ ฐานที่ผมกำลังขีดให้ดูนี่ก็คือ มีฐานเขียงนะครับฐานคมขวาน บางทีผมก็เรียกว่าฐานปากจระเข้นะครับเพราะมองข้างๆนะครับ นะมีตาจระเข้มีปากนะครับมองข้างๆนะ บางท่านเรียกว่าฐานคมขวานหรือบางท่านเรียกว่าฐานสิงห์ ฐานด้านล่างสุดเป็นฐาน ไม้หมอนนะไม้หมอนรถไฟนะครับ เส้นสายของพระองค์นี้นะครับสมบูรณ์แบบแล้วก็มีความ ใหญ่นะครับมีความใหญ่นะครับมีความลึกมีมิตินะครับไล่ระดับมิตินะครับ ซึ่งส่วนขององค์พระจะสูงสุดแล้วก็ไล่ไปที่ ซุ้มเรือนแก้ว จากซุ้มเรือนแก้วมาก็เป็น พื้นผิวนะครับด้านนอกจะสูงด้านในจะต่ำลงนะครับ ลาดลงนะครับ ในซอกแขนก็จะต่ำกว่าต่ำสุดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูเนี่ยผมขยายให้ดูด้านหน้านะครับ ดู อะไรนะครับดูมวลสารดูรัก ที่หลุดไปนะครับพระผ่านกาลเวลานะครับรักถูกล้างออกนะครับก็จะเห็น ความงดงามอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณาดูนะฮะเพื่อนๆพี่ๆครับเนี่ยดูความเก่าเผื่อ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มีพระลักษณะแบบนี้นะครับมีความเก่าแบบนี้ นะครับองค์นี้นะครับหาดูนะครับ ชมได้ยากเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรัก ที่ฝังเข้าไปข้างในเนื้อขององค์พระเนี่ยสุดยอดจริงๆครับตรงนี้ ทำให้เราสามารถมองถึงเห็นถึงความเก่า ความงดงาม ความพิเศษ ที่พิเศษสุดๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ เนี่ยเส้นซุ้มนะครับม้วนเข้าไปเลยนะครับ มีตรงช่วงกิ่วนะครับตรงช่วงกิ่ว เม็ดมวลสารต่างๆนี่ มี ยุบลงไปนะครับมีลอยขึ้นมามีเนื้อหลุดเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงหน้าอกขององค์พระครับมีเนื้อหลุดไปนะครับเห็นไหมครับนี่ครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ดูความเก่านะ ศึกษานะครับการศึกษาก็ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับพระสมเด็จ องค์นี้พิมพ์ถูกเนื้อถูกนะดูด้านหลังนะครับดูด้านหน้าเสร็จมาดูด้านหลัง ด้านหลังเราจะเห็นความพิเศษนะครับ ความพิเศษที่พิเศษสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ตรงนี้ครับนี่รอยปริรอยแยกองค์นี้นะครับด้วยเหตุที่ว่าพระที่ถูกลงรักมานะครับก็มีคราบดำๆติดนะครับล้างไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆได้ประมาณนี้นะครับถ้าล้างก็ ไม่รู้จะล้างยังไงครับเนี่ยนะครับเนื้อนี่ โอ้โหนี่เม็ด นะสีขาวขุ่นนะครับนี่หา ดูยากนะเป็นนี้นะครับเป็นผงวิเศษนะครับที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้นำมา โรยใส่ในพิมพ์นะครับแล้วก็พิมพ์กดพิมพ์มานะครับ พระที่มีความเก่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆหาดูยากนะครับหาดูยากจริงๆดูขอบข้างนะฮะ เนี่ยดูดิครับ การแทรกไปของรักนะครับเป็นชั้นๆเข้าไป ในเนื้อของพระเนี่ยเก่าจริงๆครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ฮะเนี่ย ดูมิตินะครับดูมิติดูด้านซ้ายด้านขวา นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยคือความเก่าความพิเศษนะครับ เพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมแล้วนะครับเป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะครับเนี่ยผมขยายให้ดูเนาะ ขยายให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังทั้งบนทั้งล่างดูพื้นผิว เป็นการศึกษาหาความรู้นะครับ องค์นี้นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับแล้วก็ มีรอยแยกรอยปรินะครับธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับอายุพระ เนี่ยครับเพื่อนๆพี่ดูตรงนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับเนี่ยถือว่าสุดยอดเนี่ยเม็ดมวลสารนะครับ เนี่ยเม็ดมวลสาร เนี่ยรอยแยกรอยปริขอบข้างนะครับมีการตัด เกิดการหลุดไปของมวลสารนะครับเพื่อนๆพี่ดูนะครับนี่โอ้โหสวยจริงๆครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณาใกล้ครับเนี่ยดูใกล้ๆเลยเจาะ นะดูเนื้อนะฮะเนื้อของพระโอ้โห สวยจริงๆครับ สุดจริงๆครับสวยสุดประเทศเลยครับองค์นี้ นี่ครับสวยสุดประเทศสมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบ อยากให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณานะครับเนี่ยดูความเก่าค่อยๆไล่แต่ละจุดมีเม็ดแดง เม็ดดำการแยกการปริความเก่าความแห้งนะครับ รัก ที่ลงปกคลุมนะครับแทรกเข้าไปในเนื้อ นี่ให้ดูทุกแบบเลยนะครับเพื่อนๆพี่นี่ ย้อนกลับมาดู นะครับค่อยๆไล่ให้เพื่อนๆพี่ดูเป็นตำแหน่งไปนะครับ พระสมเด็จเนี่ยเป็น จักรพรรดิเป็นพระที่ทุกคนปรารถนานะครับ เป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความงามความลึกซึ้งความสุนทรียภาพนะครับ ทางด้านพุทธศิลป์ทางด้านศิลปะในการสร้างตั้งแต่สมัย ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับในยุคช่างสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นช่างที่มีความพิเศษความเก่งครับที่แกะแบบแกะพิมพ์นะครับ แล้วก็การผสมมวลสาร จนถึงปัจจุบันครับ พระสมเด็จวัดระฆังนั้นเป็นที่นิยม เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีขบดี คนร่ำคนรวยหรือนักธุรกิจ สามัญชนคนธรรมดาทั่วไปก็ปรารถนาที่จะมีพระสมเด็จไว้ครอบครอง ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาชม ในคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่าน ได้มีพระสมเด็จไว้ครอบครองสาธุ สวัสดีครับ